สัางเอานามังกบอกกินข้าวลงคอก็บล่อยล้อมเพื่นจำลุงเมลลวงกำนัยเห็นกาอยู่กัออำชาเอาทางมีขั้วอ,อว้ก็เมื่อกาปันเพื่อนป่าทวงที่จางเห็นเนียงเฉยลากำนัยไว้กอดผู้เนอน,อนเเือเือเลว่าปันอาข้างอาลังเขายัางลอยลอยปันอาข้างอาลังเขายัางลอยลอย ไม่รู้ยันเปอว่าเหมือนนังก็เอาวัดีนาขอพวกคหว่าตังจ้าตังสาเหมือนเพื่อนอยู่หลายว่าโอเปิ่นโปผานยานไม่เพื่องกริงรายปั่นก็ทุงไหนนอนก็เลียวหนึ่งควัยเตะหาบนนอนเดจังมานอําไมเหมือนนับเหมือนเงินนาเต่ขรลามเช้าเลย ลายว่ามีฮักเวก็เอาผัดกาตั้งฮักเวก็ปวยยุงป่เมือนั่นเองลอยๆ่ะซ่องเต็มเย้ค่าจังหวัดก็ทางวังหนึ่งกอชุ่มยางปุญนตาเทากาก็ป่วนเย้าไว้ก็นาตีจอมห้องซ้ำให้ทำหานอน้ำตาดกย้อยชิดดีเปลื่นู้ไลมือควางตไวเปลื่นต่างไก่เนอเอาตำตาอะไรกามันืออะไรขึ้นมา วันไว้ก็เก่าตีว่าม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 าวันไหนก็โยกเป็นจังนาสังไว้ก็ตีช้ำๆไมกะขึ้นใครเมื่อหาอำเภว่าน้ำยำเมตตาในเอากรรจะกรรมข้อก็ทุนว่าก็โยห์ฮัตตีสั่งมาชื่อไว้ก็หักเหลือจุนตันเฮือมันรวนลองมีหักเพียง ยังมานกอกกว่าจำไข่ในกัวหำจำหำชีก็เก่าปาอํำฮักในกัวหำวาลาลาลอยๆค้าอ๋ยก่มาแยกไปลยในยาจึงความเกลอกกาลงในตังฮักในกัวมังบอกมันก่เอา้งเสือมานนอนตัเสือมันนเล่การฮักเขาเตงให้เปลนลูกเมียอยู่เจเจเฮ็ดอีสังเลเขาเมื่อก่อมพื้นตาม ไกเปย้อนมิวไลน,นอน,นั่นเองเนี่ยลอยๆค่ะกยรู้ทุนสั่งก่อานาเชื่อรองหนึ่งห้าติยันเปลี่ยนก่็กเตื้งใหม่นอเมื่อยามนางนั้นนีนน<ห>่เหลีนลุงมีคว,ว,วามกว้างกากววามไข่นอใส่ใหม่เป็ีนนางมีเพียงรอคำชอบปลาลุกล้างความนอการเก็บมือจูเก็บมัดตรมความเสียเงินซา ไมถึงมาจากกินเยาเมียักยิงไว้ก็หายจากไปเจ้าดุนเจ้ากากาเหมือนก็หา่าในกินวอนเดียวชอบอ่ำจีชาไหลว่าวางผ้าปันก็เหงาไหลว่าวางผ้าปันก็ทุนเงาเขาก็เอารางตังดูตังสุ่เจอไม่กิน

ความเพื่อเปลีาาป่ยนเห็นเลยดีไว้ก็หายาเอาเตือำจอมห้องจอมบักของดาวความมือวันไหนเตจหือไรกาไขาห่ห้องกาไขาา่ให้เพิ่มมาชุนจูลัยยิมคางออผักวัดมือพังอิงนวลมากกว่อาออเปลี่ยนอันทองไว้ก็ทุนยาวในโยไ่ไรบ้าเปลี่ยนปลวกะมีก็ดรอยสว่างจอมหักจอมห้องหาเก็คิดทางวันก็ทุนเลยตางหวังยุ่นั้น เ <c oughs> จ้าของซองกับโมกามฮัลโหลยวันจำกว่าทุนทุกวันวันเกี้ยงเหลือในฮาพี่จึงเพียงเมื่อเหมือนห่างงายอย่างเมียวปูอย่างต่างะข้างเหมือนห่างหาวันจำกับอําจยอเมื่อเหลียวในวัยก็้าสำลรอมบนว่าน เมือนเชียงตังลุงมีปายางมันก็ฮัตีน้ำตาหัวจิมหล่อเฮ็ดอีช่างเลวลุงเมียเปียเฮ็ดไรหังอาฮะโอ้ยกว่าทุนลันเนี่ยมาได้รู้สัมปาลันป้ามาบอกมาการหักการความความกึกมาเออเฮ็ดอีช่างเลขาเปียเฮ็ดไรโอ้ไข่เมื่อหอมกวางดูใจเปลี่ยนเปลี่ยนชักเทียนการนั่นนู้ด ก็ทุ่นทางลานเน็ตกันฮาก็นอนเนี่ยหลับมันจำก็ทุนก็นอนเนห่าเปียกินเจอหนอปวดตีห้องขึ้นก็จวงความเนี่ยาความความให้มันบอกมาตีว่าหือลาฮาตีตีว่าเฮย์อยากเั่งพึ่งกินกวนลูกยิงเกวนเปียงยอมนอนเนีอยากนั่งกาวยางออกกาตีว่าเฮวยก็เฮวามาเลมาเลยม่เไหนกูเวยก็จวงซ้ำเปี้ยฮา ตั้งหักอันลุงมีิเปื่อนยานก็เฮากาเปื่อนมาตานเหมือนมัดโยฮาเต่ม,มาละลายในเอยวยยเอ็ก็น้าเพือเคยจังก็จังไว้เวลายันปื่อว่าเพื่อว่าเขาฮักเขาวกว้ามยานให้เฮาให้หันนาตาั้งห้องตั้งไอ้ลอมไม่จมวุ่นกว่าเน่อเปื่อนกาเยาวนาทุ่นช่างก็โอหาสมดีฟังดีให้หลอมวุ่นจะมาอ้อนในมีปลายกิ่งยานจ้องเขชา เพื่อดาบไว้กาปันตีจำชินตั้งเมื่อเขาย่างว่าโยเขาจันทร์เล่เขาช่ำยานฮเช็ดตีเพื่อนมีใจกว่าเมื่อความความเอิมทางปลายหลายว่ายามก็ทุนให้ปันก็หาไลตกน้ำยำยำสองผักค้างใน 呀黄呀黑呀问那米该怎么搞？我龙梅岩老外哥哈来念经来，不话们在哪个位个庄啊团？公园里边那哈个城市变，将军黄光光诺尼阿样用黄钻戒用圆，钱光诺尼话伊，不地方。 เสียงลังเสียงสีโก้ก็ฮักก็เปียงเพื่อนมาเล่ร่อนอีเออจะไล่เหม็นหลอกลานอนในอพุตใจช้ำมาจันจังจะเอาเขาอัมยนอยู่วาชนะมันเปื่องกันนอเวก็นอฮ่าห้องปั่นกันไอ้เวก็อยากเวความลัดฟองมือฮ่าไปั่นก็ทุนหน้าจอ